วันก่อนทางกรมศิลป์ก็ลงมาดูอะค่ะคือแปลกใจที่ว่ามีกราแผ่นดินข้างบน
อืม
มีกราแผ่นดินอยู่ข้างบน
ครับ
แล้วรูปนี่จะเหมือน
รอห้าถ้าแล้ว
จะเหมือนที่พระที่นั่งวิมานเมฆอะค่ะ
อ๋อ
รอห้าพระราชทานให้เหรอคะ
ไม่แน่ก็เราก็ไม่ทราบกันเหมือนกันนะคะ
อ๋อแต่ว่าติดอยู่ที่นี่
ทีนี้ให้กรมศิลป์มา ติดอยู่ที่ที่คู่บ้านเลยค่ะ
อืม
คือคิดว่าน่าจะเป็นรัชกาลที่หก ให้หรือเปล่าเพราะว่าบ้านนี้สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้า
อันที่อ๋อ
สร้างได้ประมาณสิบสี่สิบห้าปีรัชกาลที่ห้าก็
สิ้น
น่าจะยุคนั้นนะครับเนี่ยฮะ
สวรรคตค่ะก็สิ้น แต่ทีนี้ตอนที่
นี่พระอาจารย์เจ้าลำไพพนิชปะ
คุณปู่สร้างโรงเรียนหรืออะไรให้แล้วก็รัชกาลที่หกเสด็จเปิดโรงเรียน
พระศรีพระ
จะมีหลักฐานอยู่
อืม
ชนี
ข้างในนะ
อ๋อ
ครับ
คิดว่า
นี่พระศรีพระชนีรห้า
รัชกาลที่หกอาจจะให้ตอนนั้นก็ได้
ให้ พระราชทานรูปให้
ค่ะพระราชทานรูปให้ก็ได้ค่ะ
แต่เราเรามีมีรูปนะมีรูปรัชกาลที่ห้าที่เสด็จมาเลเซียใครอยากได้เดี๋ยวจะไปตาม
เพราะว่าโรงเรียนท่านก็ให้ชื่อโรงเรียน ตันทวนิชวิทยาคมตามนามสกุล
ที่นี่นามสกุลอะไรนะคะ
ไปอ่าน
ตันทวนิชค่ะ
ตันทอง
ตันทวนิชครับ
ค่ะสมัยก่อนก็แซ่ตัน
เอ๊ะค่ะ ไม่ใช่หงส์หยกใช่ไหมคะหรือว่า
ไม่ใช่ค่ะ
หงหยกนั่นอีกตระกูล
อีตระกูล
หงหยกนี่หลวงอนุมาตภูเก็ตการ
นี่แซ่ตัน
อ๋อ
แต่ที่นี่จะเป็นพระพิทักษ์ชินประชาค่ะ
หลวงชินอ่า
อืม
ครับ
โรงเรียนยังอยู่
ค่ะ
โรงเรียนยังทำอยู่ไหม
โรงเรียน จะอยู่ในวัดมงคลนิมิตรและพอตอนหลังก็ย้ายไป ที่ตรงเป็นโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดตอนนี้พอเปลี่ยนชื่อจากมณฑลภูเก็ตมาเป็นจังหวัดภูเก็ต
อ๋อ เป็นโรงเรียนสตรี
ก็เป็นโรงเรียน
ยก
ภูเก็ต
ค่ะจะมีประวัติอยู่ที่โรงเรียนสตรี
ยกให้หลวง
อ๋อ
ภูเก็ตค่ะ
สตรีภูเก็ตครับครับครับ
สตรีภูเก็ต